เข้ากับช่องเส้นตรงอีกแล้วนะครับ นี่นะครับ ไก่ตัวนี้นะครับ เป็นชื่อว่าตาบอดนะครับ อือหือ ตัวนี้ก็เป็นไก่ของพี่ผม ก็จะค่อยดื้อหน่อยนะครับนะเดี๋ยวผมจับให้ดูอ่ะ แต่ใกล้ๆอ่ะ นี่นะครับ นี่ก็จะเป็นแบบนี้ แต่ช่องผมอาจจะไม่ได้ชื่อช่องเส้นตรงครับ ผมแค่ แต่มันจะเป็นช่องคำว่าลัวบุญล้วน แล้วก็นี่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  เป็นไก่ของพี่ผมคนแรกเลยคนที่หนึ่ง ผมเป็นคนที่สามนี่ อยากกินข้าวนะครับ ก็เลยไปกินข้าว นี่นะครับ นี่ ก็ดูสิครับ ขนขึ้นโคตรเยอะ ขอจบเพียงรายการเท่านี้นะครับ อืม นี่ก็จะเป็นไก่ผู้ที่เป็นลูกแจ้ชื่อว่าพี่คนที่สองของผมนะครับ ชื่อว่าแจ้ติดเทอร์โบครับเป็นลูก อันนี้ก็เป็นแม่เหลียงนี่ แล้วไปดูกันนะครับว่า นี่ครับ เป็นไก่ของพี่คนหนึ่งนะครับ ชื่อว่าอุ้ย อันนี้ก็คนหนึ่งเหมือนกันชื่อว่าส้มจี๊ด อันนี้ก็คนหนึ่งเอ้ยคนสองครับ เป็นชื่อว่าแมกกาเอ้ยเอ้ยละแมกกาลูดอน อันนี้ไม่มีชื่อนะครับ อันนี้ หูเทากับแม่อะไรไม่รู้ อันนี้มีกาแฟแล้วก็บิ๊กจอยแล้วก็ สามตัวนี้ก็ ไม่ยังมีชื่อ อันนี้ จิงซานกับแม่เท้าเอ้ยแม่เหล็ก แล้วก็ ตัวดำๆแล้วก็ตัวนั้นนะครับ นะครับ แล้วก็ มันก็มาด้วยกันนะครับ อันนี้ชื่อว่าแม่ลงหนีนะ เออเออเออขอจบคลิปเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ